Stream จอเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าผมไม่ได้ stream ผมแค่
อ้าว
จากคนเขาดูอ่ะเขาบอกเขามันสะดุดแต่ผมเล่นไม่สะดุดไง
อืม
ผมผมเคยเจอกับคุณหมีรอบหนึ่งมั้งใช่ป่ะใช่ใช่ชื่อในเกมชื่อพี่หมีป่ะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ผมผมเคยเจอรอบหนึ่งเอาสะบัดสะบอมเลย
หมด หมดหนึ่งวีหนึ่งปะ แล้วหมดเนาะสองสอง
อะไรนะสอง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 
หมดไหนอะ สองสองเหรอ
ใช่
อืม
เมื่อเกือบอาทิตย์ได้มั้งอาทิตย์ที่แล้วหรืออะไรเนี่ยแหละผมจำได้อยู่
ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหผมดูตัวคุณแม่งสิบเอ็ดสิบสองหมดเลยผมยังเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่เลย
อืม <laughs>
โอ้โห
อืมเจอคนจีนนะ อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเวลก็ขึ้นเวลก็เยอะ เล่นไปหลายๆซีซั่น มันก็ได้การได้อะไรมา เอ๊ะเขาจะมีอะไรปราบหรือไหมต้นเกม เขาไม่มีอะไรปราบพี่หมี
พี่หมี
แล้วพี่หมีไปไหนอะไปล่างไปบน
พี่พี่ ผมไปไหนพี่หมีจะไปทางไหนล่ะโอเค
ไปหมด พี่หมีไปบนดีกว่าไหม
The Jaeger Command has arrived at the battlefield.
ไปบน
อ่าโอเคครับ
เพราะพี่หมีมีรถไงเดี๋ยวไปวิ่งป่วน
ได้งั้นเดี๋ยวผมยึดนี่ให้
โอเค
ว่างว่างว่างคุณแม็กมามาซ้อมให้ผมหน่อยดิ ผมผมไม่กล้าเล่นกับคนอื่นหรอกกลัว
เอ่อซ้อม ถามว่าซ้อมอะผมผม
ไงซ้อมมาตาป้อมเนี่ย
ผม ผมผมแนะนำเบื้องต้นได้แต่ถามว่าถ้าอยากรู้แบบเทคนิคแบบจะอะไรนะจัดจ้านเลยอย่างเงี้ยเล่นแบบเทพๆเลยอ่ะผมแนะนำ ให้ได้ว่าจะต้องไปไปศึกษากับใครแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ เขาช่วยแนะนำได้
Now we have an M G forty-two.
ได้ได้เดี๋ยวเอาเอาเป็น step เอาเป็น step ก่อนลองเล่นกับผมสองสองอย่างเงี้ยสักสักแมตช์
ได้ ได้
มัน
ได้ได้ได้ครับเล่นกับผมได้ เจอผมชวนได้เลย
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินไปหรือเปล่า เข้มข้น จะเข้มข้นเกินไป
คน
เข้มข้น อู้ตะแม็กมาแล้ว งั้นพี่หมีไปกลางเลยนะ
ไปเลยพี่หมี
หันไปนี่ด้วยเออ มันยึดฝั่งกันแล้ววะ ทำไงดี
ผมผมต้องย้ายที่นั่งก่อนนะ เนี่ย
Now we have a two two one
อื มไม่ถนัด
ฝนหยด
scout car.
Yeah, we're moving now.
อ้าว ระวังโดนสแกมเมอร์
We are ready for action.
เฮ้ยมันสร้างปืนเลยว่ะอะไรของมันวะดูดิเห็นปะไม่สร้างป้อมเลยอ่ะ
What you need?
ได้สร้างป้อม
เนี่ยเอาละ เออ โดนคนเล่นนี่อะป้องกันอ่ะ ผมมีรถด้วยมีรถด้วยรถวิ่งวน
แสดงข้างบนต้องเป็นอเมริกาแน่เลยนะ
อืม
ที่ผมเจอ
เออข้างบนเยอรมัน มาเยอรมันมา
ไม่ทั้ง ข้างบนมันอะทั้งข้างล่างเราอะ น่าจะเป็นอเมริกา
อืม แสบมากเลยทีนี้
รถติด ผมก็จะตัวไปช่วยนะพี่เมย์
ระเบิดเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย
ตัวมันเยอะอ่ะปืนคกอีก
เยอะ อืม
อันดักเรียบเลย
เหลือเชื่อว่ะ มันออก unit ที่แบบ ด้อยกว่าแต่แม่งเยอะกว่า
ดักเรียบ
จริงๆเนี่ย ความซวยมาแล้ว ถ้าสิ่งนี้ต้องรีบจัด ดีไม่ใช่รถระเบิด แต่จริงรถมันก็จะระเบิดนะเมื่อกี้
มันโดดบนลูกของทอง
คงแม่งแรงจัดเลย
โอ้โหตายเลย
มันเล่นอะไรวะ วีทีเหรอ เหลือเชื่อมาก
We have lost the stronghold.
วีทีได้ขนาดนี้ ยอมรับเลยว่ามันแบบ เกรียน
เล่นได้ดี
อืม
เล่นได้ดีเลยใช่ไหม
ใช่ มีแก๊งบ้าเหรอ ระเบิดแม่ง มันเล่นดีจริง มันแบบมันเอารถตำรวจสองคันรถรถใหญ่รถเล็กเนี่ย
อ๋อ
เออมันแบบ มันไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย นะ เคยเจอ เขาจะบอกเนี่ยเจอซะ
อืม
แปลกๆเล่น
You're losing the stronghold. You're losing the stronghold.
ไม่ไม่มี stream เหรอครับผมอยากดูบ้างอะ
อืมอัดแม่งเลย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจบเกมก่อนให้พี่หมี stream ให้ดู
อืม
เฮ้ยผมอยากดูอาจารย์อาจารย์เขาเล่นกันบ้างอะ
นู้อาจารย์อะไรอ่ะ หมียังอ้อนวอนอยู่เลยสี่สี่เนี่ย
โอ้
อาจารย์ต้องด้านบนต้องต้องด้านบน
เออ ยังอ้อนวอนอยู่เลยสี่สี่
ผมเล่น
นะ มันลายไม่อยู่แต่ว่าสองพันเนี่ย
ผมเล่น
ป้อมนะพี่หมี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แม่งไม่ระเบิดด้วย
T forty-seven is in target airspace.
ปุ้ง เจอป้อมมาวางสองจุดเลย แม่งลาย
เดี๋ยวผมเอา เอาตัวเดิมอะยึดได้นะพี่หมี ผมยึดให้ดู
ได้เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวดูนะ
ไม่ได้มั้ง
ได้พี่หมีเช็คผมด้วย เฮ้ยผมโดนอะไรวะรถ
อ๋อปลาไฟ มีมีตัวเอ็มมามาซุ่มแถวเนี้ย โอ้ยแล้ว
อ้อนี่ไงมาบานเลย
ตายแน่เลยว่ะ เฮียอะไรวะเนี่ย
ผมถอยนะอย่าตายหมด
ถอยเลยถอยเลยตายหมด แย่ว่ะเราเนี่ย เอเกอร์ตายเลยอ่ะ
อุ้ยโดนโฮวอยมันยิงตายเลย
เอาแพนเทอร์มาเลยไหม หรือว่ารอคิง
เอาแพนเทอร์เยอะรอกิ้งนะพี่หมีเดี๋ยวผมเอาแพนเทอร์ออก
รอคิงใช่ไหม เครื่องลาย
อืม โอ้เสียดาย
ตัวโฮโวยมาว่ะ ร้ายกาจ
วอยเล่นนะ
อืม
Our points are less than three hundred.
รถมาปะ
มารถมารถรถตักดิน
ผมจะถึง
We are losing
ผมจะถึงละ
We're under attack!
ดูแล้วแม่งรู้อีก
We are losing the stronghold. We're under attack!
มาแล้วไทเกอร์
Has arrived. Lost the stronghold. We're under attack! Forty-seven is in target airspace. We have lost the stronghold.
ทิ้งอะไรแล้วนะโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บถอยก่อน
รถถังนี้ทิ้งกระสุนมา ระวังกันไหม หาไปรับดีไหม
แล้วหนึ่งอ้าวผมลืมดูข้างบน
เฮ้ยระเบิดนั่นน่ะ
โอ้โห ไม่รอดไม่รอดไม่
เชื่อยังมันเล่นแปลกๆมันบอกแฮกเกอร์มาแกล้ง
แสดงว่าเฮกเตอร์มันไอ้นี่ไง น้ำมันมันไม่พอ
อืม อืม ไม่แต่พี่หมีงงไงมันกล้าเล่นของแบบพวกเนี้ย
We need aerial reconnaissance!
ภาพออกปะ
Fallschirmjäger enlisted.
ปกติไม่เคยเห็นคนเล่นกันไง
We are losing a stronghold.
มันเล่นแบบ
อ่า
แปลกๆจับทางไม่ถูก มาตรการ
We are ready for action. Yeah, we're moving now. What you need? What you need? We have lost a stronghold. Ready. Start on the upgrade.
แล้วมีเปิดแมปอีกรอบนึง
We need aerial reconnaissance. Take this!
เดี๋ยวรถถังบุกไปดีไหมหรือว่า เราใช้นี่ดี
อืม
จะให้รถถังไปไหมเราถอยแล้วใช่ไหม
เนี่ยพี่
We are losing a stronghold.
พี่หมีเอาเองก่อนก็ได้พี่หมีผมถอยแล้ว
เอาเอก่อนนะ
ใช่ครับ
Our points are
เขาก็ บินมาแล้วนะมันไม่มา
two hundred. We need aerial reconnaissance.
เริ่มงง
We are ready. We need orders. What you need? We are under attack. We are ready for action.
ไทเกอร์มานะ
We have lost the stronghold.
คิงเหรอหรือว่าเรื่องธรรมดา
เกอร์สองไทเกอร์สอง
โหแม่งคิงเหมือนกันด้วยอ่ะ
Under attack!
ที่อันตรายอ่ะ
We are losing a stronghold.
ไปดีกว่านะ
ยึดจุดก็ได้นะพี่หมี
อืมยึดจุดดีกว่า
แล้วเดี๋ยวค่อยมา
We need orders.
ใช่
On the way now. Don't coddle the engine.
อืม
Yeah, we're moving now. March, schnell, move! Yeah, we're moving now. You have lost a stronghold. We are ready.
เดี๋ยวผมเอารถคันนี้ก่อน
Yeah, we're moving now. What you need? We are ready for action. On the way now. Get this guy moving. We are We need area reconnaissance. Enemy points are less than three hundred.
มานี่ละ
ดีมากนะมาก
ไอ้รถถังผมโดนอะไรวะพี่หมี
อืม ยืนยัน
ผมไม่ได้ ดูข้างล่างอยู่ ตายเลย มัว
We are losing
มัวแต่ดูไอ้นี่อยู่ไอ้ตอนนี้อยู่ไง
อืมระเบิดซ้าย
ผมมันแตกไหมพี่หมี
อืมแตกแล้ว
Area reconnaissance.
อยู่ไปละ
Losing the stronghold. Lost the stronghold.
มันเยอะไปปะ สามพันเลยอะ ไม่ได้ป้อมมันอะ
แจ็คสันสามพันอ่ะเดี๋ยวรอผมก่อน
เราต้อง
We need area reconnaissance.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หมีต้องวิวตลอด
Now we have a panzer.
วิวตลอดไว้ กดดัน เอาดิโอ้โหเพิ่งมายืนด้วยดิ อุตส่าห์ยืนมุม
The territory. On the way now. What you need?
คุยกันนี่ว่า
P forty-seven is in target airspace. Nein, danke! I'd rather be a live deserter than a dead hero! We need aerial reconnaissance! We need orders.
ตรงไหนดี
We're under attack! We need aerial reconnaissance!
แม่งเยอะกว่านะ
We're under attack! We're under attack! Sir, our troops are ready to move.
เปิดรถไหนวะ ได้วะ
แต่แม็กหลุดไปไหนแล้วไม่รู้
เนาะแม็กหลุดไปไหน พี่หมีคุยคนเดียวอยู่นี่นะ
โวยแล้ว มีระเบิดแม่งเลย
คุณคุณปุ๊ อ่า แรงอยู่เท่าไหร่แล้วครับไป ไป ไกลยัง
สามพันครับผม
สามพันโอ้โห ผม
เล่นไหมพี่ภูเล่นไหมเล่นผมเปล่า
จะผมกลัวจะจะพาแพ้เลย
โอ้ยไม่เป็นไรแล้วผม
ไม่
ผมก็เล่นไม่เก่งพี่
ได้ได้ได้ลองลองลองสอนผมหน่อยผมก็ไม่เคยเล่น กับใครเลยในคิว
ผม
We are losing a stronghold.
ผมจะสอนได้ไหมเนี่ยผมเอาตัวเองยังไม่ค่อยรอดอยู่แล้วพี่
โอ้แต่ขึ้นมาตั้งสามพันแล้วโอ้โหน่าจะ
นะลอง
โอ้โหกับผมอะผมก็เพิ่งเล่น
ถูๆได้ไถไปเลยพี่
We have lost a stronghold.
เอาของของ
We are ready for action. We need aerial reconnaissance! We are ready. What you need? We're under attack! Engage the enemy! Grenade! Points less than one hundred.
คนเดียวตั้งนานเด้งออกจากดิสเฉย
อืม เป็นงี้แหละมันบั๊กบ่อย
พี่หมีก็คือ
บั๊กบ่อยพี่หมีเซ็ต ไม่ต้องห่วง
ไม่เอานี่มา
We are losing the stronghold.
มันเอารถยิงคนมา ระวังด้วยนะ
อืม
คนผมกำลังเดินไปรอแป๊บ
We are losing the stronghold. Enemy
พี่ภู
ครับ
ภูเราย้ายลงไปห้องหก แล้วไปกวนเขาเวลาเราคุยกัน
Lost
ใช่ผมกำลังจะ
โอ้คุย
ไป
เรียนก็ได้ไงคุยได้เลยอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้
ไปสอนผมหน่อยไปสอนผมหน่อย
<laughs>
Now we have a panzer.
มันอยู่ไหนอะพี่หมีอ้าวผมจะเข้าแล้วนะ
ไปด้วยไปด้วย
เอาละปากกำลังเดินไปพี่หมี
แม่งดักว่ะ ไม่ได้เอาป้อมมาป้อมรักษา คะแนนมันจะหมดแล้วนะชนะแล้ว
<laughs>
เออ ลองดูวิกฤตอะ
ใช่
สวย สู้มันเดือดอยู่นะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า